สวัสดีครับ เอาสำหรับมื้อนี้กะ พาพี่น้องมาครับ เอารถนะครับผม ฮีโน่นะครับคันเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ ได้ พอดีเอารถมา เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับผม ก็เลยถ่าย ตอนขับครับ ให้พี่น้องรับชมนะครับ แหม ครับดีแลนดีนะครับผม เกียร์ว่ามีรถนะครับ สำหรับ หน้าปัดเลื่อนไม่ใส่ได้หมดนะครับเกียร์วัดรอบเกียร์น้ำมันเกียร์ความร้อนเกียร์ลม ไม่ความเร็วนะครับ นี่ สำหรับรถคันนี้ก็เก็บงานนะครับ เปลี่ยนประเกียนทอให้นะครับจากที่ทอมันดังมวนทางแป๊บแป๊บแป๊บนะครับ นี่ก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับปั๊มน้ำก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เอา สำหรับผู้ ใดสนใจรถช่วงเงานะครับ ก็ เก็บงานถ่าพี่น้องเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ก็ ถือว่าเครื่องดีคัสซี่สวยนะครับ นี่ แลนดีนะครับนี่จวดเป็นจวดนะครับ เอา ลองอัดให้เบิ้งนะครับเออ แปดสิบนะครับ เป็นร้อยนะครับเนี่ย แห้งดีนะครับ เจ โอ แปดเลย น้ำมันกับสิบัดว่า เอา ยังไม่พบไปพอกันอยู่บ้านนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ขับดีนะครับผม ขับดีแลนดี เอกมวนปกตินะครับ เอา สำหรับ นี่ก็เดินทางมาถึงอูแล้วนะครับ ก็มาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ไป ซ่อมรถมานะครับก็มีปั๊มน้ำนะครับ ประเกียนถอยเสียนะครับว่าบวกค่าแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มน้ำที่เปลี่ยนออกนะครับ เอา กะ ไปเก็บงานไปนะครับ นี่ ผมวานปกตินะครับ เดี๋ยวพามาเบิง อะไรที่เขาเปลี่ยนออกนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ นี่นะครับมันสี ออกนี่นะครับนี่ น้ำซึมออกนี่นะครับ แลนมากอะปกตินะครับความร้อนปกติ เราจะยกหัวให้เบิ้งนะครับแป๊บนึง นี่นะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แขนมาอ่อนๆนะครับ เครื่องกับบ่ไอนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ อ่านดังมวนแล้วนะครับบัดนี้ แห้งดีนะครับเครื่องล่างออกแล้วก็แห้งดีนะครับนี่ ปิ๊บเปลี่ยนประเกียนตัวนี้นะครับประเกียนห้องนะครับ เกียนห้องคอนะครับ ก็ถอยเสียนะครับ เอา กันสีเหลือ พวกแอร์นะครับ แอร์กะบ่ทันได้เย็นนะครับ นี่สำหรับ ฮิโน่นะครับนี่นะครับผม สีบ่สวยนะครับ กระบะนี่เงาผมวัดเบิ่งเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับกระบะนี่ เงาคักอีหลี สำหรับรถกะ อยากได้ตามสภาพกะโทรมาคุยกันนะครับศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์นะครับ รถอยู่ที่มหาสารคามนะครับ สำหรับ รถกะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับคอยเก็บงานไปอันใดบ่ดีกะเฮ็ดไปนะครับราคากะอาจสิขึ้นลงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สามแสนห้านะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าก็เก็บงานให้แล้ว นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เอา เอาเป็นว่า ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเก็บงานหม่องใดอีกกะสิถ่ายอัปเดตให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันไปนะครับ สำหรับรถกะถือว่าบ่แพงนะครับตัวนี้เป็นช่วงยาว ช่วงยาวพิเศษเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับกว้างสองเมตรสามสิบห้านะครับบ่ถึงสองเมตรสี่สิบพร้อมงามนะครับบ่บังกระจกนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้กะ ฝากพี่น้องติดตาม ทางช่องให้นำก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ